สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ดู กิ่งมะยงชิดที่ทาบไว้นะครับ ว่าจะได้ตัดหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะได้มาฟั่น นะครับ ฟั่นไว้ ฟั่นเตือนเนาะ ก็ หลายเดือนแล้ว ก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับ แต่ต้องฟั่นเตือนก่อนเนาะ ฟั่นเตือนไว้สัก 15 วัน เดี๋ยวลองเตือนไว้สัก15 วันแล้วก็ค่อยตัด เอาสักกิ่งหนึ่งก่อนเนาะ ลองสักกิ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ที่เหลือก็ สัก1 เดือนแล้วก็ค่อยตัด นี่ก็แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรแก้วมังกร ก็ปลูก ไว้อย่างละ นิดอย่างละหน่อยพอได้ กินกันนะครับแล้วก็ ในหน้า นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเถาสลิดนะครับเครือสลิด หรือที่เขาเรียกกัน ผักขจรใช่ไหม ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเขาแต่ผมชอบกินฝักเขาเนาะ ตำน้ำพริกตาเขียวอุ้ยอร่อยกินกับ ฝักสลิด นะครับ นี่ก็ ต้น กระบุก กระบุกก็ต้นสูงสูงสูงจังเลย นะครับ ฝนก็ทำท่าเหมือนจะมานะครับ ก็ อย่างนี้ร่มรื่นดีนะครับมีต้นมะยงชิด นะครับ ก็มี ผลไม้อย่างอื่นร่วมด้วยนะครับก็ร่มรื่น แต่ข้อเสียก็มีนะครับ มีเพราะว่า ยุงก็เริ่มเยอะนะครับยุงลายเนาะยุงลายก็ต้องระมัดระวังนะครับ นี่ก็ มังคุดก็ได้กินไป เป็นโลโลแล้วนะครับปีนี้เนาะ ก็หวานอร่อย นะครับ นี่ก็ น้อยนา น้อยนาก็ เพี้ยมั่งอะไรบ้างก็ขึ้นคุมเต็มเลย เดี๋ยววันศุกร์เราก็จะ แย่งเพี้ยมานะครับมาปอก นะครับทานได้ทานได้นะครับ ก็ ครับ บางทีก็ไม่ทันนกบ้างก็มีนะครับ บางทีไม่ทันนกนกเอาไปกินก่อน นะครับ นี่ก็มะนาว มะนาวก็ให้ดูแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัด กิ่งเอาไป ชำลงถุงเลยนะครับ นี่ก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับ พอได้กินนะครับพอได้กินอยู่ มะพร้าวน้ำหอม มีหลายลูกอยู่นะครับ ด้านนี้ก็มะกอกปักไม้ลายนะครับ อันนี้ก็นาข้าวนกนะครับใกล้ละใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่อันนี้สิครับ นี่เพชรปากช่องเนาะ ปีนี้ได้กินอยู่เพชรปากช่องไหมครับ ลูกใหญ่ ครับก็ ปีนี้ติดหลายลูกอยู่นะครับ หลายลูกอยู่ ก็สงสารกิ่งอยู่ เพราะว่าลูกเขาใหญ่มากนะครับพอลูกใหญ่ปุ๊บ น้ำหนักเขาก็จะเยอะแบบนี้ครับลูกใหญ่ ดูเต็มฝ่ามือแล้วอะ ลูกใหญ่ นี่บนยอดก็มีครับ อันเพชรปากช่อง เพชรปากช่องนะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้คง ได้ทานหลายลูกอยู่กินกันหลายลูกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม